ที่ระลึก 75 พรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ล่าสุดมีการรับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละ 10,000 บาท เป็นเหรียญที่ผ่านใช้นะครับ เหรียญนี้ผลิตเมื่อปีพ.ศ. 2545 นะครับ เหรียญที่มีการพบเจอส่วนใหญ่ก็เป็นเหรียญที่ผ่านใช้นะครับ ก็แสดงว่าเหรียญนี้อยู่ในระบบหมุนเวียนมาก่อนนะครับ เพื่อนๆลองดูให้ดีนะครับ เพราะไม่แน่คุณอาจจะเป็นคนโชคดีมีเหรียญนี้อยู่ในมือก็ได้นะครับ ลองดูที่บ้านของท่านดูนะครับ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านมาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมารีวิวและแนะนำเหรีย
Say what you wanna say to me now.
ญนี้นะครับ เหรียญครบ 75 พรรษาของรัชกาลที่
I won't wait.
9 เป็นเหรียญ10 บาท 2 สีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ ผมยินดีประเมินราคาให้สูงสุดเหรียญละ 10,000 บาทนะครับ แต่ขอให้เพื่อนๆดูให้จบคลิปนะครับ ว่าเป็นเหรียญแบบไหนนะครับ ก่อนจะไปรับชมผมฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ เหรียญที่ระลึก 10 บาท 2 สีนี้นะครับ ผลิตขึ้นเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระชนมพรรษาครบ 75 พรรษานะครับ เหรียญชนิดนี้ผลิตขึ้นจะมีหลายชนิดราคานะครับ มีทั้ง 20 บาท 10 บาท และชนิดราคา 600 บาท แต่เหรียญที่เป็นเนื้อทองคำหน้าเหรียญจะเขียนคำว่า 7,500 บาทนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับ เหรียญ 75 พรรษาของรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติแบบนี้นะครับ ที่หน้าเหรียญเขียนระบุชนิดราคา 10 บาทนี้นะครับ และเป็นเหรียญ2สีแบบนี้ มีจำนวนการผลิตสูงถึง 7,500,000 เหรียญนะครับ ถูกจัดให้เป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ 7,500,000 เหรียญ แต่กลับมีการพบเจอเหรียญ10 บาท 2 สีที่หน้าเหรียญปกติต้องบอกชนิดราคาว่า 10 บาท แต่กลับเป็นเหรียญที่บอกชนิดราคา 7,500 บาท เหรียญนี้จะเรียกว่าเหรียญ2ล่างก็ได้นะครับ 2ล่างยังไง มีการคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นเหรียญที่ผลิตผิดบล็อกหรือเหรียญ MTO ก็ได้นะครับ เกิดจากการผิดบล็อกยังไงใช่ไหมครับ หลายคนสงสัยก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเอาด้านหลังของเหรียญทองคำที่เป็นเหรียญชนิดราคา 7,500 บาท มาปั๊มผิดในเหรียญชนิดราคา 10 บาทนะครับ เนื่องจากมีขนาดที่เท่ากับเหรียญ10 บาทเลยนะครับ จุดสังเกตความแพงของเหรียญ10 บาทที่บอกว่ามีมูลค่า 10,000 นะครับ อยู่ตรงด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ปกติต้องเป็นชนิดราคา 10 บาทจะระบุ 10 บาทไว้ด้านหลังนะครับ นี่คือเหรียญปกตินะครับ แต่เหรียญที่มีราคาแพงนะครับ ด้านหลังกับระบุชนิดราคา 7,500 บาทนะครับ ส่วนด้านหน้าของเหรียญจะมีพระบรมรูปของรัชกาลที่ 9 แบบปกตินะครับ จุดสังเกตความแพงจะอยู่ที่ด้านหลังนะครับ เหรียญแบบนี้ในวงการนักสะสม ตามหานะครับ และมีราคาแพงนะครับ ซึ่งเพื่อนๆต้อง สังเกตตรงด้านหลังของเหรียญนะครับ ที่ระบุชนิดราคาของเหรียญ ถ้าระบุว่า 7,500 บาท แต่อยู่ในเหรียญ10 บาท 2 สี ก็แสดงว่าเป็นเหรียญที่หายากและมีราคาแพงนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ ส่งมาที่ ID Line หรือ QR Code นี้ได้นะครับ ผมยินดีประเมินราคาให้ตามที่แจ้งไว้นะครับ ขอประเมินราคาให้เฉพาะเหรียญที่บอกว่า มีราคาแพงนะครับ ยังไม่รับซื้อเหรียญปกตินะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านมากนะครับ ที่เข้ามารับชมและติดตาม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ